ตอนประมาณสักหัวค่ำเนี่ยแหละเขาบอกว่านี่ชื่อว่าเป็นไอติมมินิอาจะเป็นไข่ไก่นะเพื่อนๆเดี๋ยวลองจิ้มกระทะนรกดูใหญ่มากเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ร้อนๆด้วยนะขนมเบื้องแบบนี้นี่หากินยากมากแล้วนะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในเมืองนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่สวัสดีครับผมช่อง Mister Note นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศตลาดพลูนะเป็นช่วงบรรยากาศช่วงตอนประมาณสักหัวค่ำเนี่ยแหละเขาบอกว่าย่านตลาดพลูเนี่ยช่วงตอนหัวค่ำเนี่ยจะมี street food ริมถนนเยอะมากแล้วก็อาหารเนี่ยขึ้นชื่อเยอะอร่อยเยอะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองพามาเดินดูบรรยากาศอ่าอาหารตลาดพลูช่วงตอนหัวค่ำนะฮะอ่าอย่างร้านนี้ครับผมจะเป็นร้านขนมเบื้องโบราณเนาะก็คือถ้าเกิดว่าใครที่เคยมาแล้วนะขนมเบื้องเจ้านี้นี่ถือว่าขึ้นชื่อมากเลยนะย่านตลาดพลูนะ นี่ลองดูดิ เนี่ยก็เกิดว่าใครอยู่ย่านอื่นนะขนมเบื้องแบบนี้นี่หากินยากมากแล้วนะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในเมืองนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ต้องออกไปข้างนอกนะ อันนี้คลิปนี้ผมพามาเดินดูบรรยากาศ เนี่ยขนมเบื้องโบราณเนาะถ้าเกิดว่าใคร อยู่ย่านอื่นนะฮะลองมาที่ย่านตลาดพลูได้นะฮะทุกวันเนาะเดี๋ยวยังไงผมค่อยๆลองพาเดินดู บรรยากาศร้านอาหารร้านอื่นของย่านตลาดพลูนะเขาบอกว่ามีอาหารที่ขึ้นชื่อเยอะมากเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาอยู่ที่ประมาณสัก เนี่ยหกโมงสี่สิบเจ็ดจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครเอารถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยก็จอดใต้สะพาน ที่เป็นป้ายตลาดพลูตรงนี้ได้เลยนะ street food ริมถนนนี่หลายร้านมากเลยฮะ ถ้าเป็นช่วงตอนกลางวันเช้ากลางวันเย็นก็มีขายปกตินะเพื่อนๆนะตรงนี้จะไม่ไกลจากสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวลองค่อยๆพาเดินดูร้านอาหารตรงตลาดพลูนะกันนะฮะอันนี้ผมก็มาครั้งแรกเดี๋ยวจะลองมากินอาหารที่ ขึ้นชื่อหน่อยเขาบอกว่าจะมีไอติมแบบไข่เค็มไอ้อะไรนะไอติมไข่แข็งอะไรอย่างงี้เยอะมากพอสมควรเลย เขาบอกว่าอร่อยมากฮะไอติมไข่แข็งเดี๋ยวเราจะลองลองมากินดู เดี๋ยวอันนี้ผมลองพาเดินดูบรรยากาศของ อ่าตรงอาหารตลาดพลูก่อน ข้าวหลามนะ สี่สิบสามร้อยครับ ดูกระบอกเพื่อนๆ เป็นกระบอกเล็กๆกันนะฮะ อ๋อนี่เขามีเบอร์มีเบอร์ติดต่อด้วยนี่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครสนใจนะลองโทรมาตามเบอร์นี้ได้นะฮะ เป็นขนมแบบโบราณเนาะเดี๋ยวนี้ก็หากินยากอยู่นะ จะอยู่ใต้สะพานของตรงตลาดพลูนะ ลองลองมาดูได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เอารถมาเนี่ยอาจจะนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้นะแล้วก็มานั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ต่อรถมาลงตรงตลาดพลูนะเพื่อนๆนะ ครับ นี่ฮะขนมตัวนี้ก็หากินยากอยู่นะ อันนี้จะมีหลากหลายไส้นะอันนี้เป็นรสนมนะ อันนี้ก็จะเป็นรสชีสนะฮะรสชีส นี่ ขนมโป๊งเหน่ง ซึ่งตอนตอนเด็กเนี่ยสมัยเรียนประถมเนี่ยน่าจะเคยกินใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วน่าจะน่าจะนึกออกนะ อันนี้เป็นขนมโป๊งเหน่ง เริ่มจะหากินยากแล้ว ก็จะแบบนิ่มๆเป็นแป้งแล้วก็เป็นไส้กรอกข้างในฮะ ไก่ย่างลุงแกะเนี่ยร้านนี้ก็ชื่อดังนะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าไก่ย่างเจ้านี้อร่อยมากเลยนะ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะ อันนี้อันนี้อันนี้ก็กำลังย่างอยู่เพื่อนๆดูดิ ไก่ย่างลุงแกะ หลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใครอยู่ย่านอื่นนะเพื่อนๆตลาดพลูนะไก่ย่างลุงแกะก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่อยากแนะนำให้ลองมากินนะฮะจะอยู่ตรงใต้สะพานตลาดพลูตรงนี้เลยเพื่อนๆเอามอไซค์มาจอดได้หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้าแล้วต่อวินมอไซค์เข้ามาที่ตรงตลาดพลูได้เลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราลองข้ามไปตรงนู้นอีกนิดนึงเนี่ยเพราะว่าเป็นสตรีทฟู้ดสองฝั่งแล้วก็จะมีศูนย์อาหารของย่านตลาดพลูด้วยฮะเพื่อนๆ จะอยู่ทางฝั่งขวามือ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองพาเดินข้าม ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนดีกว่า จะมีร้านอาหารแบบ จะจะลองมากินดูเมนูที่ที่ที่เราดูรีวิวไว้เยอะๆ แต่ว่ารถค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยเพื่อนๆอาจจะข้ามยากหน่อย รู้สึกว่าวันนี้นักท่องเที่ยวนะคนไทยแล้วก็ คนที่จะมาซื้ออาหารเนี่ยจะเยอะมากเลยอ้านี่ครับผมเจอแล้วสายสี่นะฮะจาก เยาวราชหรือเปล่าไม่แน่ใจเพื่อนๆสายสี่ก็วิ่งมาตรงตลาดพลูด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครนั่งรถเมล์มานะฮะ ตลาดพลูนี่มีรถเมล์หลายสายวิ่งผ่านมาเหมือนกันนะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นหม่าล่า หม่าล่าสิบบาททุกไม้นะเพื่อนๆนะถูกมากเลยฮะ นี่ ดูน้ำจิ้มซะก่อนอือ โหน้ำจิ้มรสเด็ดมากเดี๋ยวผมว่าลองลองชิมหน่อยดีกว่านะ
เอาเอ็นเนื้อสองไม้ จ้า ไม่ไม่ไม่จิ้มนะ เอาเลย
นี้ผมลองสั่งไส้กรอกชีสดูนะเดี๋ยวลองจิ้ม แบบ กระทะนรกดู <laughs> กระทะนรกเลยใหญ่มากเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ตอนร้อนด้วยนะเขาบอกว่าอร่อยอยู่เหมือนกันอันนี้ก็เราเพิ่งจะมาครั้งแรกเราจะมาลองชิมดูนะ อืม อืมส่วนน้ำจิ้มแบบเหนียวเหนียวหน่อยเพื่อนๆ ใช้ได้นะ น้ำจิ้มออกหวานหวานเหนียวเหนียวหน่อย อันนี้เราเราแค่ลองไม้หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองกินอย่างอื่นต่อ เขาบอกว่าไอติมไข่แข็งอร่อยเดี๋ยวเราลองมาชิมดู ยังอยู่ใต้สะพานตรงตลาดพลูอยู่นะอยู่นะเพื่อนๆนะก็คือไอติมไข่แข็งเนี่ยเขาบอกว่าให้เดินเข้ามานิดนึงจะอยู่ทางซอยตรงนี้เล็กๆเนี่ยจะเป็น ซอยทางขวามือเพื่อนๆไอติมไข่แข็ง โอ้ในซอยนี้ลูกค้าก็เยอะเนาะ คนมาเดิน <coughs> เลือกซื้อเลือกหาอะไรกินก็ถือว่าเยอะเลย เป็นแนวแบบ street food ได้ผมเห็นฝรั่งคนจีนอะไรแบบนี้มากินเยอะมากเลยเพื่อนๆ ขนมไทยฮะ หม้อแกงอะไรแบบนี้ขนมชั้น ทองหยิบทองหยอดเพื่อนๆนี่กุ้ยช่ายนะกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายป้าป้าอวบ กุ้ยช่ายป้าอวบตลาดพลู
อร่อยนะคะ คุณคะซื้อวันนี้กินวันนี้แล้วก็หยุดไปอีกหลายวันเลยเพราะว่าคนทำพ่อก็ตายกว่าจะกลับมาทำสิ้นเดือนเนี้ย
ครับ อ๋อ อันนี้กล่องเท่าไหร่ป้า
สี่สิบค่ะ
เดี๋ยวเอา
ห้าลูกสี่สิบสิบลูกแปดสิบ
เอากล่องหนึ่งสี่สิบบาท
เอาไปสามกล่องร้อยมาป้าลดให้ยี่สิบบาท
เดี๋ยวเอากล่องเดียว <laughs> เดี๋ยวกินหลายอย่างป้า
ได้ได้
นี่ฮะกุ้ยช่ายขึ้นชื่อของย่านตลาดพลูเนาะแต่ว่า
ใช่แถวนี้ขึ้นชื่อทุกเจ้าอ่ะคุณเพียงแต่น้ำจิ้มจะแตกต่างกัน
อืม ครับ อันนี้ก็
ทุกเจ้าแถวนี้อร่อยทุกเจ้าจ้ะ
ป้าแกก็แบบแนะนำมามานะฮะเดี๋ยวผมจะลองกินกุ้ยช่ายดูเขาบอกว่าขึ้นชื่อเนี่ยเราก็เลยลงมาหากุ้ยช่ายตลาดพลูแล้วก็จะมีไอติมแข็งตรงนี้ด้วยใช่ไหมป้า
อะไรนะฮะ
ไอติมไข่แข็งอ่ะ
เนี่ยเจ้าเนี้ย
เจ้าเจ้าข้างหลังเนี่ยโอ้ยเจ๋งเลยเดี๋ยวลองนั่งกินดูก็คือเราเดินข้ามเนี่ยรางรถไฟมานิดนึง แล้วก็จะอยู่ตรงขวามือเมื่อกี้ผมเห็นว่าแบบที่นั่งไม่มีเลยอะที่นั่งเต็มเลยเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะได้นั่งหรือเปล่าหรืออาจจะต้องแบบยืนรอหรือเปล่าเนาะเริ่มต้นที่เท่าไหร่หกสิบอ่ะห้าสิบ
ขนมตาล
เริ่มต้นที่ห้าสิบฮะเพื่อนๆ ไข่เค็มแข็งห้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดว่าที่นั่งไม่มีแล้วใครอยากกินเราสามารถยืนกินได้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองสั่งเลยดีกว่าเราไม่หาที่นั่งเพราะว่าเราจะกินแบบประเดี๋ยวประดาวแล้วเราก็จะเดินไปต่อนะเพื่อนๆตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งมาเพื่อนๆบรรยากาศแบบ street food แบบว่ามีรถไฟวิ่งมาตอนนี้เราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าบรรยากาศมาครั้งแรกเนี่ยก็ประทับใจแล้วตลาดพลู <laughs> อันนี้รถไฟก็จะวิ่งไป น่าจะไปทางวงเวียนใหญ่นะเพื่อนๆนะ อืม อันนี้เรารอเมนูเมนูเด็ดที่เราตั้งใจจะมาลองกินอยู่เพื่อนๆเมนูชื่อว่าอะไรวะ มินิอ่าง มินิอ่างคือจะใส่ไข่เหมือนว่าจะเป็นไข่ไก่นะเพื่อนๆนะไอติมไข่ ที่อันนี้เป็นเมนูไข่อะไรนะมินิอ่าง มินิอ่างมันเป็นไข่ไก่นะ รู้สึกว่า มันจะเป็นแบบเนื้อกะทินะเพื่อนๆนะ เป็นแบบเนื้อกะทิแล้วก็ไข่นี่ก็แบบเหมือนกับมันๆนิดนึง อันนี้ยังอยู่ใต้สะพานตลาดพลูเหมือนเดิมเพื่อนๆตรงข้างหน้าเนี่ยเขาจะมี เขาจะมีอ่าศูนย์อาหารตลาดพลูนะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะโอ้ผมชอบกินด้วยนะ ชุดเล็กสิบเจ็ดไม้ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทสิบเจ็ดไม้กินแค่นี้ดีกว่า เอาชุดเล็กสิบเจ็ดไม้ห้าสิบบาทนะครับ ออกมาจากร้านหมูสะเต๊ะแล้วนะเพื่อนๆนะแถวริมทางก็จะมีร้านอาหารที่ขึ้นชื่อเนี่ยเยอะพอสมควรนะอาจจะกินไม่ได้ทุกร้านนะ <laughs> อันนี้ก็แบบลองพามาดูบรรยากาศนะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าย่านตลาดพลูเนี่ยของกินขึ้นชื่อนี่เยอะมากเลยอันนี้ผมก็ซื้อไป กินไปแล้วประมาณสักสี่อย่างแล้วเพื่อนๆเริ่มอิ่มแล้วกระเพาะกินได้ไม่ค่อยเยอะด้วยเด็ก อันนี้ก็จะเป็นกุ้ยช่ายสะพานหัน ตลาดพลูนะ กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายเขาบอกว่ากุ้ยช่ายตลาดพลูนี่ขึ้นชื่อแล้วก็อร่อยเกือบจะทุกร้านเลย อันนี้ผมก็ลองซื้อไปแล้วร้านหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ลองกินเพราะว่าแบบเราถือกล้องมือหนึ่งไงแล้วถือ ของกินมือหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ก็จะเริ่มไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ละ <laughs> จะหาเก้าอี้นั่งก็ไม่มีเลยตอนนี้เต็มเลย รถมอเตอร์ไซค์นี่คือเอามาจอดได้สบายเลยนะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าใครเอามอเตอร์ไซค์มานะ ตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นศูนย์อาหารตลาดพลูนะเพื่อนๆเปิดทุกวันนะ ของกินเนี่ยเยอะมากอะศูนย์อาหารเนี่ย เดี๋ยวลองข้ามไปเดินดูในศูนย์อาหารดูแล้วกันนะว่าของกินจะเยอะประมาณไหนแต่รู้สึกว่ารถก็จะเยอะอยู่แล้วนะทุกวันนะ วันนี้ก็เป็นคืนวันศุกร์ด้วยนะเพื่อนๆที่ผมมาถ่ายเนาะ เลิกงานประมาณสักหกโมงครึ่งเนี่ยขี่รถมาจากสีลมมาตลาดพลูนะ เดี๋ยวลองพาไปดูบรรยากาศในศูนย์อาหารนะเพื่อนๆนะ รู้สึกว่า ก็จะมีลูกค้าเยอะพอสมควรส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ย่านตลาดพลูอยู่แล้วแหละเพื่อนๆนะ ผมคิดว่าสตรีทฟู้ดตรงเนี้ยถ้าอยู่ในในเมืองเนี่ยใจกลางเมืองหรือว่าเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยฝรั่งน่าจะเยอะมากเลยเนาะแต่ว่าอันนี้มันออกมานอกเมืองหน่อยไงเพื่อนๆนักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติก็อาจจะมาไม่ถึงตลาดพลูเท่าไหร่นะแต่ว่านอกถ้าถ้าจะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเนี่ยน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบชอบซอกแซกหาสถานที่กินแปลกๆสำหรับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนในกรุงเทพที่เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็น่าจะรู้จักย่านตลาดพลูอยู่แล้ว ผมก็มาครั้งแรกนะก็รู้สึกว่าโอเคนะ <laughs> ประทับใจเพราะว่า เรามาตามที่เขารีวิวกันไว้เยอะๆไง ของกินเยอะจริงเพื่อนๆ เยอะมากเลยนะแล้วก็เปิดทุกวันดีขนมปังร้านนี้ก็ขึ้นชื่อไม่แพ้จากเจ้าเยาวราชเลยเพื่อนๆ ขนมปังยัดไส้นะ เรากำลังยัดไส้อยู่อะ นี่ก็จะเป็นตัวไส้ที่เขายัดเข้าไปในขนมปังเนาะแล้วก็ไปปิ้งไปย่างนะ ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะเนาะ นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเนยกรอบนี่ เนยกรอบย่านตลาดพลู เดี๋ยวเราลองค่อยๆเดินเดินเล่นดูแล้วกันนะเพื่อนๆนะ คิดว่าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะน่าจะกลับละเพราะว่าเราตั้งใจอยากจะลองมา มาเดินเล่นมาถ่ายดูนะฮะ นี่จะเป็นขนมญี่ปุ่นไดฟุกุ ขอบคุณค่ะ เราจะเริ่มอิ่มแล้วไงเพื่อนๆคิดว่าไม่น่าจะซื้อแล้วละเราซื้อซื้อกินไปสี่อย่างละ <laughs> เริ่มอิ่มกระเพาะเริ่มเริ่มแน่น นะอย่างไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ดูเป็นบรรยากาศแล้วกันเนาะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครอยู่ย่านอื่นนะตลาดพลูเนี่ยมาได้ตั้งแต่ช่วงเช้ากลางวันเย็นแล้วก็เป็นตลาดช่วงหัวค่ำด้วยนะฮะของกินเยอะมากนะเพื่อนๆหาดูตามรีวิวใน YouTube ได้เยอะแยะนะตลาดพลูนะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ ถ่ายเป็นบรรยากาศเอามาไว้ให้เพื่อนๆในโซเชียล YouTube ได้ดูกันนะฮะ